ความลับ ท่านพระครูเดินเข้ากรุงเทพเพื่อแสดงธรรมที่โรงเรียนวัดบวรนิเวศตามที่ทางโรงเรียนนิมนต์ นอกจากครูอาจารย์และนักเรียนในโรงเรียนแล้ว ยังมีผู้ปกครองนักเรียนมาร่วมฟังธรรมด้วย หอประชุมซึ่งแน่นขนาดอยู่ด้วยผู้คน ทั้งเด็กผู้ใหญ่ชายและหญิง หัวข้อธรรมที่ท่านแสดงในครั้งนี้ก็คือ การบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดร เมื่อท่านแสดงธรรมจบลง ก็มีผู้ถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับ เรื่องพระเวสสันดรเป็นเรื่องจริงเหรอครับ หรือว่าคนเขาแต่งขึ้นครับ สมภารวัดป่ามะม่วง ไม่รู้สึกแปลกใจที่เขาถามเช่นนั้น ท่านเองก็สมัยที่เป็นเด็กยังเคยพูดกับโยมยายว่า ยาย เรื่องพระเวสสันดรโกหก ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะท่านไม่เชื่อ เรื่องพระเวสสันดรชาดกเป็นเรื่องจริง ในเวลาต่อมา ท่านจำเป็นต้องเชื่อเพราะจำนนต่อหลักฐาน เป็นเรื่องจริงสิโยมไม่ใช่เรื่องแต่งขึ้น ท่านตอบ และมีหลักฐานหรือเปล่าครับ ผมหมายถึงหลักฐานที่เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า พระเวสสันดรมีตัวตนอยู่จริง มีสิโยมอาตมาเคยคุยกับพระสิงหนในถ้ำบนเขาสิคิริยา ท่านบอกว่า ยังมีหลักฐานเหลืออยู่ คือบรรณศาลากับต้นนารีผล16ต้น นารีผลคืออะไรครับ คือมักกะลีผล แล้วมักกะลีผลคืออะไรครับเขาถามอีก คือต้นไม้ที่พระอินทร์เนรมิตขึ้นมาเป็นต้นไม้พิเศษออกดอกออกผลเป็นหญิงสาวสวยโสภา อาตมาเคยเห็นมาแล้ว หลวงพ่อเคยเห็นที่ไหนครับ คนถามไม่อยากจะเชื่อ ในถ้ำบนเขาสิคิริยาประเทศศรีลังกา เมื่อปีพุทธศักราช 2515 แสดงว่านารีผลมีจริงใช่ไหมครับ จริงสิโยม และตอนนี้จะหาดูได้ที่ไหนล่ะครับ ที่วัดป่ามะม่วง ท่านเผลอบอกความลับที่ปกปิดมาหลายปี อย่างนี้นี่เอง คนที่เขาพูดกันว่าความลับไม่มีในโลก เหรอครับ งั้นพรุ่งนี้ผมจะพาพรรคพวกไปพิสูจน์ เขาตอบ อย่าไปเลยโยม อาตมาไม่เคยบอกให้ใครรู้ ท่านติง ถ้าไม่ไปแล้วผมจะเชื่อได้อย่างไรล่ะครับ ว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดมานั้นเป็นเรื่องจริง โยมก็คิดซะว่าอาตมาพูดเล่น หลวงพ่อเป็นพระจะพูดเล่นได้อย่างไรล่ะครับ ไม่รู้ละ พรุ่งนี้ผมจะพาพรรคพวกไปดู หลวงพ่ออย่ามาห้ามผมเลย ท่านพระครูเห็นท่าทางเขาเอาจริงเอาจัง จึงกำหนดเห็นหนอ เพื่อจะตรวจสอบว่า เขาเป็นใครมาจากไหน เห็นหนอรายงานว่าบุรุษผู้นี้ เป็นลูกชายในธนาคารชื่อดังของเมืองไทย ที่สำคัญคือ เขาเป็นคนไม่มีพิษภัยแก่ใคร เพียงแต่อยากรู้อยากเห็นในสิ่งเร้นลับเท่านั้น รู้ดังนี้แล้ว ท่านก็ค่อยโล่งใจ นอกจากลูกชายในธนาคารใหญ่แล้ว ยังมีผู้ที่สนใจอื่นๆที่มาซักถามท่านเกี่ยวกับเรื่องเวสสันดรชาดก ซึ่งท่านก็อธิบายโดยยกหลักฐานในพระไตรปิฎกมาแสดง บุรุษผู้หนึ่งเดินออกมาที่ไมโครโฟน แนะนำตัวเองอย่างเป็นงานเป็นการว่า กระผมด็อกเตอร์ศักดา ปัญญาชน อาจารย์มหาวิทยาลัย เขาเอ่ยนามมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง ที่พระคุณเจ้าบรรยายธรรมเกี่ยวกับเรื่องพระเวสสันดร ผมเชื่อว่าพระเวสสันดรมีจริง แต่ผมไม่ศรัทธาในการกระทำของพระเวสสันดร หรือแม้แต่การกระทำของเจ้าชายสิทธัตถะผมก็ไม่ศรัทธา ผมเป็นคนรักลูกรักเมีย จึงรับไม่ได้ที่พระเวสสันดร และเจ้าชายสิทธัตถะทิ้งลูกทิ้งเมีย เพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองฝ่ายเดียว ท่านพระครูจำเป็นต้องใช้เห็นหนออีกครั้ง เพื่อตรวจสอบดูว่า บุรุษผู้นี้เป็นใครมาจากไหน และท่านก็ได้ทราบว่า บุรุษนี้เป็นคนฉลาดปราดเปรื่องแต่ในทางโลก ทว่าในทางธรรม เขาอยู่ในประเภทมืดบอด ไม่ว่าท่านจะอธิบายอย่างไร ก็ไม่สามารถทำให้เขาเชื่อได้ แต่ท่านก็จำเป็นจะต้องอธิบาย เพราะจะทำให้คนที่คิดอย่างเดียวกับเขา เปลี่ยนความคิดจากมิจฉาทิฏฐิ มาเป็นสัมมาทิฏฐิได้ ส่วนด็อกเตอร์ผู้นี้มีความเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไป จนกลายเป็นพวกน้ำชาล้นแก้ว ที่ไม่สามารถจะเติมอะไรลงไปได้อีก เล็งเห็นประโยชน์ที่คนฟังจะได้รับ ท่านจึงพูดเป็นงานเป็นการบ้างว่า ญาติโยมทั้งหลายถึงอาตมาจะไม่ได้เรียนสูง ไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ แต่อาตมาก็ได้ศึกษาพระศาสนาทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติ จนมีความรู้พอที่จะสอนผู้อื่นได้ โดยเฉพาะเรื่องพระเวสสันดรที่อาตมาบรรยายในวันนี้ โปรดอย่าเข้าใจผิดว่า พระเวสสันดรหรือเจ้าชายสิทธัตถะเป็นคนเห็นแก่ตัว เพราะคนเห็นแก่ตัวจะไม่สามารถเข้าถึงประโยชน์อันยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ พระเวสสันดรและเจ้าชายสิทธัตถะไม่ได้เห็นแก่ตัว แต่ท่านยอมเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์และความสุขของส่วนรวม ท่านรักลูกรักเมียเช่นเดียวกับคนทั่วไป แต่ท่านก็เล็งเห็นว่า ถ้าท่านไม่ยอมสละ ก็จะพากันเวียนว่ายวกวนอยู่ในวัฏจักรชีวิตต่อไป การเวียนตายเวียนเกิดเป็นความทุกข์ ท่านต้องการจะหาทางดับทุกข์ ก็จึงยอมสละแม่ลูกเมีย ซึ่งคนธรรมดาไม่อาจทำได้ ในที่สุดท่านก็ประสบความสำเร็จ คือท่านเข้าถึงความดับทุกข์ แล้วก็สามารถสอนผู้อื่นให้เข้าถึงความดับทุกข์ด้วยความเพียรพยายามของแต่ละบุคคล นอกจากจะสร้างประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้กับตัวเอง แล้วก็ลูกเมียแล้ว ท่านยังสร้างประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้กับมนุษยชาติ โดยไม่เลือกชาติชั้นวรรณะอีกด้วย แต่ผมรับไม่ได้ ถึงยังไงผมก็คิดว่าท่านเห็นแก่ตัว ผมเป็นคนรักลูก รักเมีย ผมทำอย่างนั้นไม่ได้ คนเป็นด็อกเตอร์ยังคงยืนยัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะเขามีแต่โลกิยะปัญญา ส่วนโลกุตระปัญญา หามีไม่ สมภารวัดป่ามะม่วงพูดเสียงเรียบว่า คนที่ทำได้อย่างนั้นต้องเป็นมหาบุรุษ บุรุษธรรมดาไม่สามารถทำได้ บุรุษอีกผู้หนึ่งก็ลุกขึ้นกล่าวรับรองว่า จริงครับ ผมเห็นด้วยกับท่านว่า พระเวสสันดร และเจ้าชายสิทธัตถะเป็นบุคคลที่เสียสละความสุขส่วนตน เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ เป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ เพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ที่บุคคลธรรมดาไม่สามารถทำได้ เขาอยากจะพูดต่อว่า ต่อให้จบด็อกเตอร์ก็ทำไม่ได้ แต่ก็ไม่พูดเพราะไม่อยากมีเรื่องราวกับใคร อาจารย์หญิงคนหนึ่งลุกขึ้นเดินไปที่ไมโครโฟน พูดเสียงเครือว่า พระเดชพระคุณที่เคารพ ดิฉันรู้สึกซาบซึ้ง และซาบซึ้งในการบรรยายของท่าน ดิฉันคิดไม่ดีกับพระเวสสันดร และเจ้าชายสิทธัตถะมานาน วันนี้พระเดชพระคุณทำให้ดิฉันตาสว่าง ละบาปอันเกิดจากการคิดผิดเสียได้ ดิฉันรู้สึกเหมือนตัวเองได้เกิดใหม่ หากไม่ได้มาฟังธรรมในครั้งนี้ ดิฉันคงเป็นคนบาป บาปหนาสามานต่อไปอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ดิฉันเป็นหนี้บุญคุณของพระเดชพระคุณเป็นอย่างมาก และจะหาโอกาสตอบแทนในวันข้างหน้านะเจ้าคะ อาตมาขออนุโมทนากับโยมอาจารย์ด้วย ท่านรู้ว่าเธอเป็นอาจารย์ เพราะชุดเครื่องแบบสีกากีที่สวมอยู่ การแสดงธรรมในครั้งนี้ มีผลทำให้คนฟังที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับพระเวสสันดร และเจ้าชายสิทธัตถะได้เข้าใจถูกต้องตามเป็นจริง มีบุคคลเดียวที่ไม่ยอมเข้าใจให้ถูกต้อง คือบุรุษที่เป็นด็อกเตอร์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะเขายังมีกรรม ที่จะต้องเวียนว่ายในวัฏจักรชีวิตไปอีกนานแสนนาน ระหว่างนั่งรถกลับวัด สมภารวัดป่ามะม่วงพูดกับศิษย์ก้นกุฏิผู้ซึ่งทำหน้าที่ขับรถว่า เสียท่าเลยนะสมชายเอ้ย วันนี้ฉันเสียท่าลูกชายในธนาคารเขาแล้ว หลวงพ่อไปพลาดท่าเสียทีอะไรเหรอครับ นายสมชายถาม เขานอนเอาแรงอยู่ในรถ จึงไม่ได้ไปร่วมฟังท่านบรรยาย ฉันเปิดเผยความลับที่เก็บไว้หลายปีน่ะสิ ถูกเขาหลอกถามหน่อยเดียวความลับแตกเลย ความลับอะไรเหรอครับ นายสมชายถาม เขาเป็นศิษย์ก้นกุฏิ จำต้องรู้เรื่องราวทุกอย่างของท่าน เป็นความลับที่เธอเองก็ยังไม่รู้ ฉันอุตส่าห์ปิดมานาน ไม่น่าเสียท่าลูกชายในธนาคารเลย เสียท่าหมด หลวงพ่อยิ่งพูดผมยิ่งอยากรู้ความลับอะไรเหรอครับ อย่าเพิ่งรู้เลย รับรองว่าพรุ่งนี้เธอจะได้รู้ เพราะพรุ่งนี้พวกเขาจะพากันแห่มาดูความลับของฉัน ท่านนึกเห็นภาพ เขามาดูความลับ ก็ให้เขาดูเถอะครับ ยังดีกว่าเขามาดูของลับ เกิดเขามาขอดูของลับ หลวงพ่อจะให้เขาดูไหมครับ นี่ เอ็งชักจะทะลึ่งมากไปแล้วนะ ให้รู้จักที่ต่ำที่สูงบ้าง ฉันเป็นใคร เธอเป็นใคร ท่านพูดเสียงดุ แต่นายสมชายก็รู้ว่าท่านพูดไปอย่างนั้นเอง จึงพูดอีกว่า หลวงพ่อครับ ผมขออนุญาตเรียนถามหลวงพ่อสักข้อหนึ่ง หลวงพ่อกรุณาตอบผมด้วยนะครับ ก็ถามมาสิ แต่ฉันไม่รู้ว่าจะตอบได้หรือเปล่า ถ้าหลวงพ่อตอบไม่ได้แล้วใครจะตอบได้ ในจักรวาลเนี้ย ผมว่าหลวงพ่อเป็นหนึ่ง ศิษย์แกล้งยกยอ อย่ามัวพูดมาก อยากถามอะไรก็ถามมา คือผมขอกราบเรียนถามว่า ความลับของลับมันต่างกันอย่างไร ท่านพระครูตอบทันทีว่า ฉันไม่รู้ คำถามทะลึ่งทะลึ่งอย่างเนี้ยฉันไม่รู้ แต่ถึงรู้ก็ไม่ตอบ ไม่ทะลึ่งหรอกครับ เขาเรียกว่าสัปดน ส่วนหลวงพ่อไม่เคยได้ยินได้ฟังมาหรอครับ ที่คนเขาพูดกันว่า สัปดนวันละนิดจิตแจ่มใส ผมอยากมีจิตแจ่มใสเบิกบานนะครับ เชิญสัปดนไปคนเดียวก็แล้วกัน ฉันไม่ยุ่งด้วยหรอก ประเดี๋ยวจะทำให้สมณเพศของฉันมัวหมอง ไม่มัวหมองหรอกครับ เพราะหลวงพ่อเป็นบุคคลที่สิ้นความมัวหมองแล้ว ไม่มีใคร หรืออะไรทำให้หลวงพ่อของผมมัวหมองได้ นี่ เลิกพูดเรื่องไร้สาระเสียที พูดเพ้อเจ้อ ก็เป็นบาปนะ เข้าข่ายวจีทุจริต ข้อสัมผัปปลาปะ วจีทุจริตอะไรครับ แล้วลาปะลาอะไรน่ะ แปลว่าอะไร นายสมชายไม่รู้จริงๆ ท่านพระครูจึงช่วยสงเคราะห์ ด้วยการอธิบายว่า วจีทุจริตก็หมายถึงประพฤติชั่วทางวาจา มีสี่อย่าง ได้แก่มุสาวาท พูดเท็จ ปิสุนาวาจา พูดส่อเสียด ผลุสวาจา พูดคำหยาบ และสัมผัปปลาปะ พูดเพ้อเจ้อ เหมือนที่เธอกำลังพูดอยู่นี่ไง เหรอครับ หลวงพ่อหาว่าผมกำลังพูดเพ้อเจ้อเหรอครับ ฉันไม่ได้หาว่า และก็ไม่ได้กล่าวหาอะไรทั้งนั้น แต่ก็พูดตรงไปตรงมา ตรงกับข้อเท็จจริง ฉะนั้นจงหยุดพูดได้แล้ว ครับ ผมจะหยุด แต่ก่อนจะหยุด ก็จะขอเฉลยปัญหาที่หลวงพ่อไม่ยอมตอบ ทั้งที่ผมรู้ว่าหลวงพ่อตอบได้ แต่ในเมื่อหลวงพ่อไม่ยอมตอบ ผมจะยอมเฉลย แล้วถ้าฉันไม่ยอมฟังล่ะ หลวงพ่อไม่ยอมไม่ได้หรอกครับ ในเมื่อผมยอมเฉลย หลวงพ่อก็ต้องยอมฟัง แต่ถึงไม่ฟังก็ต้องได้ยินอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง เอาเป็นว่าหลวงพ่อไม่ต้องฟังก็ได้ แต่จะไม่ให้ได้ยินคงไม่ได้ เพราะนายสมชายเขาเป็นคนพูดเสียงดังฟังชัด เห็นอาจารย์ไม่ว่ากระไร ศิษย์จึงพูดว่า ความลับกับของลับต่างกันตรงที่ ความลับนั้นเมื่อถูกเปิดเพียงครั้งเดียว ก็ไม่เป็นความลับอีกต่อไป ส่วนของลับนั้น จะถูกเปิดกี่ครั้งกี่หน ก็ยังเป็นของลับอยู่นั่นเอง เอาละ เมื่อเธออยากพูดเรื่องของลับ ฉันก็จะพูดให้ฟัง คือคนทะลึ่งทะเล้นอย่างเธอน่ะ ใช่ว่าจะมีแต่สมัยนี้เท่านั้น สมัยพุทธกาลก็มีเหมือนกัน นี่ฉันไม่ได้พูดเองนะ มีในพระไตรปิฎกด้วย แต่ฉันจำไม่ได้ว่าอยู่เล่มไหน ถ้าเธออยากรู้วันหลังจะค้นให้ ผมไม่อยากรู้หรอกครับว่าอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มไหน เพราะผมไม่ใช่นักวิชาการ แต่ก็อยากรู้ว่าคนที่ทะลึ่งทะเล้นอย่างผมน่ะเป็นอย่างไร แค่รู้ว่ามีแบบผมอยู่ในโลก ผมก็ดีใจแล้วครับ ใช่สิ เธอจะรู้สึกว่ามีเพื่อนไง มีมากเสียด้วย นี่ถ้าฉันไม่ได้บวช ก็คงไม่แพ้เธอหรอก ตอนเป็นนักเรียนฉันซนมาแล้วก็ทำอะไรแผลงๆท่านนึกถึงตอนเอาไม้แหย่ร่องกระดาน ขึ้นมาจากใต้ถุนโรงเรียน จนครูร้อยช่างต้องร้องไห้ไปฟ้องครูใหญ่ และท่านก็ถูกไล่ออกสมความมุ่งหมาย หลวงพ่อเล่าสิครับ สมัยพุทธกาลมีคนทะลึ่งทะเล้นเหมือนผมยังไง ผมอยากฟังเรื่องสมัยพุทธกาลมากกว่า อยากฟังเรื่องของหลวงพ่อ เพราะฟังมาจนเบื่อแล้ว เขาพูดตรงไปตรงมาเรื่องก็มีอยู่ว่า มีตาพราหมณ์คนหนึ่ง แกเห็นลักษณะของพระพุทธเจ้า ก็รู้ทันว่าเป็นลักษณะของมหาบุรุษที่เรียกว่ามหาปุริสลักษณะ ซึ่งมี32ประการ ทีนี้แกก็อยากรู้ลักษณะ10ของพระพุทธเจ้า ลักษณะมหาบุรุษ32ประการมีอะไรบ้างครับ ถ้าเธออยากรู้ทั้งหมด ฉันคงต้องเปิดตำราตอบ แต่ถ้าอยากรู้แค่10ประการ ฉันสามารถตอบได้เดี๋ยวนี้ งั้นผมรู้แค่10ประการก็ได้ครับ ท่านพระครูอธิบายลักษณะ10ประการใน32ประการดังนี้ 1. สุปะติฏฐิตะปาโท มีฝ่าพระบาทราบเสมอกัน 2. เหตถาปาทะตะเลสุจักกานิชาตานิ ลายพื้นพระบาทเป็นจักร 3. อายตะปนิ มีส้นพระบาทยาว 4. ทีคังคุลิ มีนิ้วยาวเรียว หมายถึงนิ้วพระหัตถ์และก็นิ้วพระบาทด้วย 5. มุทุตละนหันทปาโท ฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทอ่อนนุ่ม 6. ชาลหัตถปาโท ฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทลายดุจตาข่าย 7. อุสังขปาโท มีพระบาทเหมือนสังคว่ำอัฐิข้อพระบาทตั้งลอยอยู่หลังพระบาท กลับกรอกได้คล่อง เมื่อทรงดำเนินผิดจากสามัญชน 8. เอนิชังโค พระชงเรียวดุจแข้งเนื้อทราย 9. ทิตโกวะอโนนะมันโต อุโพหิ ปานิตะเลหิ ชนุกานิปะรามะสติ เมื่อยืนตรงพระหัตถ์ทั้งสองลูบจับถึงพระชานุ 10. โกโสหิตะวัฏฐะคุยยะโห มีพระคุยหะเร้นอยู่ในฝัก ท่านพระครูอธิบายมาถึงข้อ 10 นายสมชายจึงพูดขึ้นว่า ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยว่า มหาปุริสลักษณะเป็นอย่างไร หลวงพ่อกรุณาอธิบายให้ครบ32ลักษณะเถอะครับ เผื่อผมจะพอนึกภาพออก ท่านพระครูจึงจำต้องพึ่งเห็นหนอ มาช่วยอธิบายลักษณะ32ประการที่เหลือ ดังนี้ 11. สุวรรณวันโน มีชวีดุจสีทอง 12. สุขุมัชวิ พระชวีละเอียดธุลีละอองไม่ติดพระกาย 13. เอเกกะโลโม มีเส้นพระโลมาเฉพาะขุมละเส้น ขุมละเส้น 14. อุทัตคะโลโม เส้นพระโลมาดำสนิท เวียนเป็นทักษิณาวัตร มีปลายงอนขึ้นข้างบน 15. พระมุชุคัตโต พระกายตั้งตรงดุจเท้ามหาพรหม 16. สัตตุสโท มีพระมังสะอูมเต็มในที่7แห่ง คือหลังพระหัตถ์ทั้งสอง และหลังพระบาททั้งสอง พระอังสาทั้งสอง กับลำพระสอ 17. สีหะ ปุพพัทธกายโย มีส่วนพระสรีระกายบริบูรณ์ดุจ กึ่งท่อนหน้าพญาราชสีห์ 18 ปีตันตรังโส พระปริสดาง ราบ เต็มเสมอกัน 19 นิโครธปริมันทะโล ส่วนพระกายเป็นปริมณฑล ดุจปริมณฑลแห่งต้นไทร ท่านพระครูกำลังจะพูดถึงข้อที่ 20 นายสมชายก็ขัดขึ้นว่า หลวงพ่อครับ หลวงพ่อยิ่งพูดผมก็ยิ่งงง เอาไว้แค่ข้อ 19 ก่อนเถอะครับ ผมอยากรู้แต่เพียงว่า คนสมัยพุทธกาลทะลึ่งทะเล้นเหมือนผมยังไง ที่หลวงพ่อว่าตาพราหมณ์คนหนึ่งแกอยากรู้ลักษณะ10ของพระพุทธเจ้านะครับ งั้นเธอก็บอกมาสิว่า ลักษณะที่10ที่ฉันพูดไปเมื่อตะกี้เนี่ยคืออะไร ผมจำบาลีไม่ได้ครับ จำได้แต่ภาษาไทยว่า มีพระคุยหะเร้นอยู่ในฝัก อะไรคือพระคุยหะล่ะครับ พระคุยหะก็คืออวัยวะเพศ ตาพราหมณ์แกอยากเห็นอวัยวะเพศ ของพระพุทธเจ้าว่าเข้าลักษณะ มหาปุริสลักษณะ32ประการหรือไม่ แล้วแกได้เห็นไหมครับ ถามอย่างอยากรู้ ได้เห็นสิ พระพุทธองค์ทรงแสดงปาฏิหาริย์ด้วยการเนรมิตกายเปลือยเปล่า เพื่อให้เขาหายข้อข้องใจ เธอเห็นหรือยังว่า พระองค์ทรงมีพระกรุณามากมายเพียงไร เห็นแล้วครับ และผมก็อยากให้หลวงพ่อกรุณาต่อผมเช่นนั้นบ้าง คนขับรถยังคงทะลึ่งทะเล้นต่อไป